การจัดเก็บขยะในบ้านเรือนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพียงแต่ที่ผ่านมาคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับถุงขยะมากนัก แต่คิดว่าณปัจจุบันนี้ถุงขยะเป็นสิ่งที่ทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วค่ะ สองปีที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับการแยกขยะ เพราะเราเชื่อว่าการแยกขยะจะเป็นวิธี แรกๆวิธีที่สำคัญที่จะทำให้ปริมาณขยะลดลง ซึ่งก็จะช่วยให้การจัดการขยะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะฮะผมเองได้มีโอกาสได้ทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตของบริษัทคาโอร่วมกันสองคนนะฮะตอนนั้นเราเองก็เป็นเซลล์ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเราก็ เริ่มมองว่าเราอยากทำธุรกิจอะไรพอดีประกอบกับตอนนั้นนะน้องชายพอดีเป็นเซลล์ ขายถุงขยะให้กับ ตลาดสำเพ็งในช่วงแรกที่เรา survey เนี่ยถุงขยะที่ขายโดยทั่วไปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะเป็นถุงขยะที่ค่อนข้างมีกลิ่นเหม็น แล้วก็ การการใช้ก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะ พับเป็น สิบใบยี่สิบใบพับเป็นปึกอยู่ในถุงขยะอยู่ใน packaging อีกทีหนึ่งนะคุณภาพของสินค้าทางเราก็พยายาม ใช้เม็ดรีไซเคิลที่ไม่มีกลิ่นเหม็นในในในช่วงแรกที่ถุงขยะสีดำในท้องตลาดก็จะเป็นลักษณะของถุงขยะรีไซเคิลสักส่วนใหญ่นะฮะพอเราขายไปได้ประมาณสัก สี่ห้า ปีเราก็เล็งเห็นว่าเออเราจะยิ่งต้องพัฒนาสินค้าให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะก็เลยได้ออกแบบ ถุงขยะ ประเภทที่มีหูผูกซึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนวัตถุดิบเนี่ยให้เป็นวัตถุดิบที่ เป็นเกรด A และในในช่วงทุกห้าปีเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องถุงขยะมีวาไรตี้มากขึ้นนะฮะก็ทำให้ถุงขยะม้วนตอนนั้นเริ่มเติบโตพอเริ่มเติบโตเราเองเราก็ไม่ได้หยุดอยู่ตรงแค่นั้นนะสรุปแล้วเราก็มาใส่กลิ่นนะฮะใส่กลิ่นกลิ่นในแรกๆเราก็ผลิตสามกลิ่นเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นกลิ่นส้ม กลิ่นแอปเปิ้ล กลิ่นมะลิเราพยายามทำสินค้าให้มันมี จุดเด่นหรือว่าจุดขายมันมีความแตกต่างถือว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ ได้ทำการโปรโมท สินค้าตัวถุงขยะมีกลิ่นหอมเนี่ยอย่างจริงจังนะฮะ
เราอยากจะเรียกว่าเป็นส่วนที่เราเน้นหรือให้ความสำคัญมากที่สุดในการบริหารงานก็คือการบริหารต้นทุน เพราะว่า เนื่องจากว่าราคาเม็ดพลาสติกก็จะมีการขึ้นลงตามความต้องการของตลาดโลก ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องบริหารต้นทุนให้ดีเพื่อไม่ให้ต้นทุนแกว่งก็คือการบริหารการจัดการการสั่งซื้อของเม็ดพลาสติก อีกเรื่องหนึ่งก็คือการบริหารทางด้านแรงงาน แล้วก็กำลังการผลิตที่มี เนื่องจากว่าลูกค้าที่เรากระจายผ่านเนี่ยเป็นการกระจายผ่านช่องทาง Modern Trade ซึ่งมีการอัตราการเติบโตในทุกๆปี นั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญว่าเราจะต้องมีกำลังการผลิตเพียงพอรองรับกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเรา เนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่ เราเป็นบริษัทกลางๆ แล้วก็ในการบริหารงานของเราเนี่ย แทบจะเรียกว่าทุกวันเรามีการประชุมทีม ดังนั้นเรามักไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ๆ เมื่อมีการคุยกับทีมทุกวันเราก็มีการแก้ไขปัญหา อย่างทันท่วงทีไม่ได้ปล่อยปัญหาให้นิ่งเนิ่นนานออกไป
ส่วนแรกเองก็คือคือก็ต้องกล้าที่จะทำนะฮะกล้าที่จะลองทำถึงมันจะพลาดหรือจะ พลาดไปแล้วเธอก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เดี๋ยวนี้ในในในตลาดของอีคอมเมิร์ซเองก็เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะที่มีแนวคิด แนวคิดที่มีความต่างจากคนอื่นนะได้ได้ลองทำดู
สำหรับ คนที่อยากจะทำอะไรก็ตามทำงานก็อันดับแรกอยากจะให้รู้สึกว่าคุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณจะทำก่อน ต้องมีความรักแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจหรือทำงานนั้นๆ เราต้องมีความพยายาม มีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีสติและปัญญาในการที่จะพินิจพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นให้รอบคอบ แล้วก็อย่างที่คุณศักดิ์ชัยว่าต้องกล้าที่จะทำ อย่าเพียงแค่คิด เพราะว่าถ้าคุณกล้าที่จะทำถึงแม้คุณล้มนะวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ที่จะต่อสู้ให้เกิด มีมีวิธีแก้มีวิธีแก้ปัญหาหาทางออกได้ดีขึ้น แต่ถ้าพลาดแล้วล้มแล้วไม่ลุกขึ้นเลย จะไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นมายืนอีกเลย
คิดแล้วต้องต้องทำเลยอย่าคิดแล้วก็ไม่ได้ทำ